สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราว่างๆ ไม่ได้ไปเที่ยว ทุกทีป้าไปเที่ยวตลอด พอว่างเราก็เลยมาหาอาแจ๋นะคะ ผักฝาดเราจะเรียกว่าอะไรนะ หลอยเล้าเหลี่ยวอาแจ๋ฮะหมอ
ลอยเล้าเลียว
เออ
เออ
อันฉอยคีอาแจ๋กับปั่นจองกัวช่อย อาแจ๋กินหงิดหนีจ้อมาใกล้ อ่ะ
จองกัวช่อยเกี้ยหย่องยิ้ว คอจู้จู้หมอหนิว
ยิ้มมาใกล้ คอจูหมอยอยู่วอกินบุกฟันให้หมอ
ยิ้ว คอ อาแห่
อ่า
คอหนอมีเป๋าสึกหัวกิมุกฟันอ่า
กินหงิดวุ้ยว่าหมอหน่อมีเปาสุกแอนยูเถียมเปาสุก
อ๋อก็ห่ออยู่ห่อ <laughs> อาหารยิ้วอ่าเกี๊ยวหมาล่อน
เนาะอ่า แล้วหันยิ้มมาใกล้ เกี๊ยวหมาล่อน อันนี้ตอนท้องกินประจำใช่ไหมแจ๋
แห่
เออลักษณะอย่างนั้น แต่เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำให้ดูทีละอย่างละกันเนาะเราไปดูกันว่า ทำยังไง ไปค่ะ
ได้เลยค่ะ
เราจะเริ่มจากเมนูแรกนะคะ เราเรียกว่าเกี๊ยวหมาล่อนอาแจ๋ ยิ้วมาใกล้นะ
อ่า ก็ยิ้วล่อเกี๊ยวหมา ยิ้วหยำยิ้วล่อนยิ้วจิ้ว
อืม โอเควัตถุดิบสี่อย่างเท่านั้นเองมาค่ะ
อืม
เริ่มทำเลย
นะเกี๊ยวหมาเลยเฉียดเฉียดตะพอกพอกเฉียดห่อหลีตะหานะคือ
อืม
ล็อกไก่จุงคิ้วคือจุงจุงจุง
อ๋อ
อืม
อันนี้เฉียดก็คืออาการหั่นนะคะ หั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปตำ
จุงต่อยิ้วยิ้วเลย
อ่าตำให้มันแหลกๆให้มันละเอียด
อืม อืม แล้วก็จุงห่อเลยนะเลยนักนักนักก็ช่วยหมอยนักเที่ยวแต่ยุ่งก็
อ๋อ ขยำขยำแล้วก็เอาน้ำทิ้งไป
อ่า อ่า
ค่ะ
แห่ยุ่งก็ ก็หยกเอ่อแกพอกแกหยก
เก็บผัก อ่า อ่ะ
ฉลาดและอุ้มสื่อก็ช่วยไอ้หมอย
ค่ะ
อืม
อันนี้นะคะเราก็มาแล้วนะคะ
เนี่ย ลอง
ครกกับสากนะคะเราก็จะเรียกว่า
อืม ห้ามก็ว่าจุงคิ้ว น่าหรือจุง แล้วห้ามก็ว่าคอกเปี้ยงอะไรเนี่ยห้ามโตจุงคิ้ว
คอกเปียง อ๋อ ครกเรียกจุ้งคิ้ว
อ่า จุงจุงต่อยิ้วยิ้ว จุงห่อลีช่วงเหลียหย่องยิ้วยิ้วอ่า
อ่า ตำเสร็จแล้ว
แอนแอนชื่อนัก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 
อ่านักก็คือการ
ขยำค่ะอืม
ขยำเอาน้ำมันออกนะคะแบบนี้
อ่าหมอยแอนหมอยก็ช่วย
อ่า
ยงเกียคอกค่ะก็ยีย่องกันละละ
อืม อืม เกียชุยถิดคู่แฮมอ
เออเฉียดเหียมหมอยอืมหมอย
เถียดเฮียมอ่า
ยงเกียพอก
โอเค
อืม ห่อละ
อ่ะ
กินชื่อห่อจองบัวละ เปี้ยงว็อกแถวแล้วคือคอยฟอเลยคือนะก็ ฟออยู่เปี้ยงแล้วคือมันสื่อต่อมันสื่อต่ออ่า
อืมก็ใส่น้ำมันเข้าไป
อ่า
ไม่ต้องมากนะคะ
อ่าอ่า ก็นะก็ ฝูซ่อน หยินนะคือเช่าขึ้นกุนฮิอ๊องสองแก้ว
อืม ใส่กระเทียมลงไปเจียวเล็กน้อยให้มีกลิ่นหอมนะคะ
อ่า
หลังจากนั้นเราก็ เช่าห่อหรือก็ล็อกเกี๊ยวหมา
เกี๊ยวหมาอ่าล็อกเกี๊ยวหมาอ่าคือเช่าขึ้นกุนฮิอ๊องเช่าสองแก้ว ฟ่อเฉียดหลัดก็ค่ะ
ไฟแรงไปนะคะขอหรี่ไฟนิดนึง
อืมอืมฟ่อเฉียดหลัด
อันเนี้ยจริงๆแล้วอะตอนที่คลอดลูกเนี่ย กินประจำ
<laughs> จออย่างเงี้ย
ไม่เคยทำเองนะคะ <laughs> วันนี้เพิ่งจะมาเห็นวิธีการทำ
เออติกาเออ
ตอนนี้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องหัดทำไว้ เพราะว่า เดี๋ยวจะมีลูกสะใภ้แล้วก็จะต้องทำให้ลูกสะใภ้กินใช่ไหม
อืมเป็นท่อแซมแพ้ <laughs> ไอ้ท่อแซมแพ้แล้ว
เออไอ้ทอดสัมแพ้เจ้าอาม่าล่ะ โอ้อันฮยองนะ
อืมอืมตุ้นกับเฮียงเฮียงเซียน
อืม ค่อนบ่อยหนันนะอาแจ๋
กระล่อนตะหา
เอามาตีก่อนเหรอ
อ่าแล้วก็
เรียกว่าอะไร
เจ้าเรื่องลิ้นเจ้าหน้าไหล ท้องสีเก่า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 อืมเจ้าเรื่องลิ้นเจ้าลิ้นตะหาเฉียดต่อตะหาตรงลิ้น
อ๋อ เก่า
ตะหาแอนเปี้ยนต่อหยิดลิ้นเปี้ยนที่หลอยเลยนะร่อน
อ่า เพิ่มอีกสามฟองใช่ไหม
อ่านะร่อนขอกต่อหยิดเกียเมียนอ่ะเปี้ยนต่อจ้อนหลอยอ่า
อ๋อ อ่าอันนี้ก็จะกลายเป็นว่าไข่ห่อขิง ใช่ไหมด้านนี้มีไข่ ถ้าเราพลิกมาอีกด้านหนึ่งมันมีแต่ขิงเราก็ใส่ไข่เพิ่มเข้าไปอีก
อืม ตะหาเปี้ยนหลอยตะหา
อ่าแล้วกินไอ้เปี้ยนอะไรคะหมอ
อ่าเปี้ยนละเปี้ยนละ หว่องละ
หันหมังหวงเลย
โอ้ ไอไอไอฟอร์เชลละ <laughs> เถียด
ว้าย
เถียดต่อเถียดยืดต่อยืดติดอ่าอ่าอ่าเว้ยเว้ยเว้ย หว่องหว่องถิ่นอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า
หมอเรียกก็เกี้ยวหมาเถียดต่อ เถียดเหียม
อืม อืมเอาล่ะ
อ่าเหรอ อ่า
อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไข่เจียวปูของเจ๊ไฝ มาเจอไข่เจียวขิงของเจ๊กิจ มาดูกัน
อ่าห้ามว่าว่าเกี้ยวหมาล่อน
เกี๊ยวหมาล่อนห่อ
อืม ผินสี เจ้าสานะหมอฮอชิดนะเนี่ยจ้องเย็ดเลยจ้องยิ้วฮอชิด
แห่แห่ หมอจ้องเย็ดไงก็อมชิด จ้องเย็ดหมอมาใกล้ฮอชิดนะกลิ่นน้ำมาใกล้ลอยไงก็ไงก็ชิดอ่ะ กับข้าวตอนอยู่ไฟเนี่ยนะมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอก
แห่
นะ
เรียกก็อมฮอชิดก้าก็อมฮอชิดอืมก็หา
เออ
ห้ามไง
ต้องหาไอ้ไฟ
เออเรียกอะไรแสลงอะค่ะ
ใช่หมอ อืมนั่นแหละ
เออต้องหาแสลงว่าชิดเรียกยะอมฮอชิดก้ายะอมฮอชิด
อาหารหลักก็จะมีขิงกับเหล้าแหละ
จิ้วเออจิ้ว
อืมล็อกจิ้ว
เออมาใกล้มาใกล้ใกล้ล็อกย่องหมา
ล็อกจิ้วแห่
ขอกขอกต่อซุกเลย
อืม
ทหารนะก็ช่วยเลย เปียแล้วคือ
อ๋อแล้วเราก็ใส่น้ำลงไป คล้ายๆไข่น้ำอะนะ ใช่ไหมจ๊ะ
อ่าก็ช่ำต้อน่ะแต่ว่าอันเนี้ยเรียก
อืม
หมอล็อกมาใกล้ อันต่อ ชิดปูถิ่นชิดก็จ้องเย็ดหยินชิด
กินกินแบบว่าเพื่อบำรุงไม่ได้ตั้งใจจะกินอร่อย
แห่ว่า เออแห่แห่ แห่ว่าชิดต่อฮอชิดฮอชิดแห่แห่
อ่าอ่า
สื่อว่าล็อกเลี้ยล็อกกาปุ่นคือห่อชิดสื่อสื่อล็อกเชียง
อ่า ก็ต้องเรียกใช้คำว่า
ล็อกหยำเชียงปุ่นก็
สักแต่ว่ากินให้มันบำรุงเท่านั้นเองอ่าเราจะเริ่มใส่น้ำแล้วล็อกซุยละ
แห่ล็อกช่วยแล้วนะล็อกช่วยแล้วอ่าล็อกช่วยแล้วก็ร่อนซุกแล้ว
ล็อกซุยนี่แห่ว่าฝนตกนะเติมน้ำนะ
อ่าฮ่าฮ่าสื่ออันต่อ
อ่า
อ่า ปุ่นคือ
แล้วเปรี้ยงกือกุ้นใช่ไหม
อ่าปุ่นคือกุ้นแล้วแอนก็
ล็อก
ชี้ล็อกหยำ
อ๋อ
อ่าชี้ชิดว่าอ๋อห่อหมังอ่า
อืมอืม
สื่อเสร็จหำนะซีซีหำยึดติดเวลาละ
อ่า อ่าอ่า
แอนชิดปู
ค่ะ
อืมสื่อ
เรากินบำรุงเราอย่าไปใส่เค็มมาก
เออแห่ว่าโอ้ยไอ้ล็อกหำหำมาชิดหห่อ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 
อืมกินหลีห่ะซื้อปูละยิ้วรสดีหมอหมุยจิ้นอ่ะ
<laughs> ยิ้วยิ้วยิ้วอ้อยเหรออ้อยเหรออ่ะยิ้ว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 ห่อห่อห่อ
ลองใส่แต่หมุยจิ้น เออ
อ่าอ่า
อาจารย์จะไม่แอนยุ่งหนุนเกี้ยงหมา
อ๋อก็หนุ่มจ้องหมาคือชิดลือหมอมาใกล้มวยรัดมวยเฮียมชิดแล้วคือก็ก็จ้องเงี้ยสาอ่าจ้องเงี้ยสาชิดแล้วคือก็
อ๋อ หมอปู้เหรอ เป้าถิ่น
เออมตีมาใกล้มวยมวยเฮียมอ่ะแอนไอชิดก็เฮียมเฮียมแล้วคือก็จ้องเงี้ยสาจัง
อ่าอ่า อ๋อ อืม ยิ้วแน้นเหรอ
ยิ้วแน้นอ่ายิ้วแน้น ก็ฟุ้งขี้มาใกล้จังแถวก็แบบเลือดลมอ่าเลือดลมวิ่งเออจะยิ่งจ้องยิ้วแน้นปุ่นแซงเห็นชิด
อ่าเลือดลมเดิน อืม อืมอืม โอเคอ่ะอาจารย์งี้ชี้ชิด
แห่ว่าชิดตะฮอชิดอ่าชิดชิดนี่
มีหันหมังล็อกหยำให้หมออ๋อแต่งี้ล็อกหมุยจิ้นยิดติดเหรอ
เออ โอ้ยก็หามแล้วนะถ้าถ้าจ้องยะสาชิดอะห่อแล้วองซื้อแล้วอ่าอ่าเดี๋ยวต้องหาต้องหาไอ้ล็อกจิ้วหมอ
อ๋อเหรอ อ่ะโอเคโอเค อ๋อล็อกจิ้วฮะฮะ
อ้อยหมออ่ะหยิกติด
ใส่เหล้าเนี่ยเราไม่ได้เจตนาต้องการดื่มเหล้าเราใส่เพื่อให้มันครบสูตร
อืม
ของการเป็นอาหารนะคะ แล้วกลิ่นมันก็ออกมาแล้วด้วยกลิ่นเหล้า <laughs> ห่อหมอ
อืมหมอหามทำสุดต่อหยิกติด <laughs> ต่อหยิกติดต่อหยิกติด
อ่ะ ต่อยี่ติดต่อยี่ติด เราก็จะใส่เกลือลงไปสักเล็กน้อยนะคะ อันนี้จะเป็นเกลือไอโอดีนที่เรา
อ่าห่อละซื้ออันหาม
มีการเพิ่มไอโอดีนเข้าไป
อ่าห่อละ
เพื่อบำรุงสุขภาพนะคะของ
ห่อละซื้อ
คนที่คลอดลูก
เนี่ย
โอเค
หมออ่าห่อละ
คลิปนี้เราก็ขอจบ การทำ เกี๊ยวหมาล่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันไปว่าคลิปต่อไปจะเป็นเมนูอะไรนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ